อู้ลูกไม้นะครับนี่ด่างสวยเลย ต้นนี้ด่างสวยมากโอ้โห ด่างจึ้งแล้วดูรากโอ้โหรากทะลุกระถางเลย นี่ครับพาเจลแบบจัดๆเลยทุกท่าน เอาไปห้าสิบบาทพอนะครับดูผมขายเถอะ <laughs> นี่สวย แหลมมากระถางหนึ่ง ต้นนี้สวยมากขอสีเลือกงามนี่เป็นบอนที่สวยมาก นี่ครับตอนแรกมันก็เหลืองแหละแต่มันตอนนี้พ้นหนาวไปละ สวัสดีครับทุกท่านอยู่กับเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันนะครับทุกท่านนิดหน่อยอีกแล้ว <laughs> เมื่อวานงานยุ่งเลยไม่ได้มาแบ่งปันนะครับเดี๋ยววันนี้มีบอนสีมาแบ่งปันให้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะเป็น โปรเคลียร์ตู้เนาะทุกท่านโปรเคลียร์ตู้ให้บ่อยๆนะครับราคา สามสิบสี่สิบบาทนะครับว่ากันตามนี้เลยนะครับเนาะ ก็ สวยอยู่นะ <laughs> สวยอยู่เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีต้นอะไรบ้างนะครับ นี่ครับทุกท่านจุ่มนี้เลยวันนี้จะแบ่งจุ่มนี้ <laughs> เออสวยอยู่นะนี่นี่นี่ครับ นี่มีสีเลือดงามด้วยมาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับเนาะ อ่าก่อนอื่นนะครับ แจ้งค่าส่งก่อนนะครับค่าส่งก็ถ้าเป็นแบบโอนก็ เหมาเหมานะครับห้าสิบบาทส่งไปรษณีย์ไทย เก็บเงินปลายทางก็เหมาเหมาหกสิบบาทส่งแฟลชเอ็กเพรสนะครับ เริ่มต้นแรกกันเลยทุกท่านต้นนี้ อู้ลูกไม้นะครับนี่ด่างสวยเลย ต้นนี้ด่างสวยมาก แล้วดูราก <laughs> ขาวแฟลนมานี่รากทะลุกระถางละ นี่ครับอันนี้เอาไปในราคา ห้าสิบบาทนะครับนี่ลูกไม้เนาะไม่มีชื่อแต่สวยนะ เอาไปห้าสิบบาทพอทุกท่านดูมันด่างมัน เออด่างสวยเนาะ ห้าสิบบาทนะครับต้นที่หนึ่ง ต่อไปลูกไม้ต้นที่สอง เหมือนกันพันเหมือนกัน นี่แล้วดูราก <laughs> โอ้โห รากเดินดีมากนะครับนี่ นี่ครับอันนี้กระถางที่สองเนาะเอาไปห้าสิบบาทดูความด่างของเขา ด่างสวยมาก นี่ลูกไม้ด่างสวยนะครับเอาไปห้าสิบบาทพอมีสองกระถางนะครับเนี่ย <laughs> หมดแล้วหมดเลยนะครับเดี๋ยวขอวางก่อนเนาะ โอ้โหรากเดินดีมาก ต่อไปเป็นพลอยสีจรัสแสงนะครับนี่พลอยสีจรัสแสง ต้นนี้เปิดใบมาสวยเลยนะครับ กระถางนี้เอาไปสี่สิบบาทนะครับสำหรับพลอยสีกระถางนี้เนาะ สี่สิบบาทพอ นี่สวยมากครับดู พลอยสีจรัสแสงสี่สิบบาทนะครับ ต่อไป เป็นอันนี้ดีกว่าซับพูนผล ซับพูนผลด่างสวยมาก ดู โอ้โห ด่างจึ้งแล้วดูรากโอ้โหรากทะลุกระถางเลย นี่ครับเอาไปสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาท ซับพูนผลกระถางที่หนึ่ง สี่สิบบาทดูความด่างของเขา สวยมากเลยเนาะ <laughs> สี่สิบนะครับ ต่อไปซับพูนผลกระถางที่สอง นี่อันนี้ก็สวย เอาไปสี่สิบบาทนะครับสี่สิบบาทบอนสีโปรเคลียร์ตู้นะครับ สี่สิบบาทเนาะต้นโตๆเลยดูสิ สวยงามด่างสวยเปิดใบมาสวย บอนสีอ่ะทุกท่านดูเถอะครับใบแรกๆไม่ค่อยด่างใบต่อไปด่างสวยมาก นี่เอาไปเลี้ยงต่อสี่สิบบาท ต่อไป <laughs> อะไรดีเอานี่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  โชคล่ำซำพาสเทียวนะครับนี่ พาสเทียวนะครับทุกท่านสวยเลยโชคล่ำซำเอาไปห้าสิบบาทพอ พาสเทียวเลยนะครับเนี่ยห้าสิบบาท <laughs> ขายทุกถูกเนาะ โชคโชคล่ำซำพาสต้า <laughs> ไม่ใช่อันนั้นเอาไว้ผัดกับซอสมะเขือเทศนี่พาสเทียว <laughs> นี่ครับห้าสิบบาท โชคล่ำซำกระถางที่สอง นี่อันนี้ก็พาสเทียวแบบนี่ พาสเทียวแบบจัดๆเลยทุกท่านเอาไปห้าสิบบาทพอนะครับดูผมขายเถอะ <laughs> ผมขายห้าสิบพอ ผมไม่เอาเยอะหรอกนี่ดูครับนี่พาสเทียวจึ้งๆจะจะเลยนะครับเนี่ย เนาะ เขาว่ามากันแบบนั้นนะพาสเทียว <laughs> ห้าสิบบาทพอโชคล่ำซำมีสองกระถางนะครับ ต่อไปเอาวิจิตรจินดาดีกว่ากระถางนี้สวย แหลมมากระถางหนึ่ง ต้นนี้สวยมากขอที่ห้าสิบบาทนะครับวิจิตรจินดากระถางนี้ ฟอร์มสวย แล้วก็ป้ายสวยด้วย ห้าสิบบาทครับวิจิตรจินดากระถางนี้ ห้าสิบบาทมีกระถางเดียวนะวันนี้มีกระถางเดียว นี่ครับ ต่อไปครับผมต่อไป <laughs> นี่ อืมเทพสายลุงแผลง เอาไปกระถางละสี่สิบบาทมีสองกระถางทุกท่าน นี่เทพสายรุ้ง แผลง นี่ครับ ด่างสวยอ่ะ เอาไปสี่สิบบาทกระถางละสี่สิบบาทแล้วอันนี้หลอดใหม่มาแล้วด้วยดู เหลืองมาเชียวเหลืองเขียวนะครับเนาะเหลืองเขียว เทพสายลุงแผง เอาไปกระถางละสี่สิบบาทนะครับ นี่มีสองกระถางเนาะมีสองกระถาง สวยทั้งคู่สวยทั้งคู่ครับ ต่อไปครับต่อไป สีเลิกงาม สีเลิกงามขอราคาหน่อยนะทุกท่านนี่ต้นโตสวย นี่ครับสีเหลืองเข้าแล้วเดี๋ยวขึ้นรูปต้นแม่ให้ดู สีเลิกงามนี่เป็นบอนที่สวยมาก นี่ครับตอนแรกมันก็เหลืองแหละแต่มันตอนนี้พ้นหนาวไปละเริ่มเหลืองมาแล้วนะครับเนาะ สีเลิกงามขอกระถางละ เจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาทสีเลิกงามเจ็ดสิบบาท ขอราคาแพงหน่อยเนาะ เจ็ดสิบบาทครับนี่กระถางที่หนึ่งสีเลิกงามเจ็ดสิบบาท สวยๆเลย ต่อไปครับสีเลิกงามกระถางที่สอง นี่ ปลายสวยมาแล้วนะครับนี่ครับ เจ็ดสิบบาทนะครับสีเลิกงามเจ็ดสิบบาท มีอยู่สองกระถางนะครับสำหรับสีเลิกงาม นี่สวยๆเลยวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับมีบอนสีมา แบ่งปันแค่นี้แหละนะครับ เอาละครับสนใจบอนสีต้นไหนก็ทักเฟซทักไลน์มาตรงนี้ได้เลย นี่ครับขึ้นไว้ให้แล้วทั้งไลน์ทั้งเฟซนะครับช่องทางติดต่ออยู่ในนั้นหมดเบอร์โทรก็อยู่ในนั้นนะครับ เอาละครับขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ